อผมพาไปเบิ่ง รถไฟแล่นมหาชัยครับผมว่าเพิ่นปิดอีหลีบ่ครับผม จังใดก็เป็นกำลังใจให้คนมัญจาในเด้อครับเด้อพากันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ติดตามกดกระดิ่งไว้ให้คนมัญจานะครับผมเพราะให้ คนมัญจามีแห้งเฮ็ดคลิปไปต่อๆไปครับผมให้มีกำลังใจนะครับผมเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อๆไปเบิ่งเสมอเสมอเสมอครับผมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม หรือสิพิมพ์เข้าไปเลยครับ คนมัญจาครับผมอย่าลืมนะครับเด้อผมขอบคุณ FC ทุกคนครับ มาครับมาผมพาไปเบิ่งครับใส่แม็กสองสั้นแห่งสี่นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ เงียบอีหลีหรอครับช่วงนี้ครับแม่ค้าแม่ขายก็บ่ค่อยมีดอกครับผมมีก็มีหน่อยๆครับพอปิดรถไฟหยุดแล่นครับชั่วคราวเด้อครับเด้อ ปิดอีหลีหรอครับผม FC ครับคันว่าปิดอีหลีครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ <coughs> วงเวียนใหญ่มหาชัยครับนี่ รถไฟเส้นนี้ครับผมคันมีรถไฟคนสิ เที่ยวสะดวกสบายครับผมตัวนี้มันก็ คือเห็นแล้วครับผม FC ครับเงียบครับเงียบครับอยู่ในตลาดนี้เด้อครับเด้อตรงข้ามมันก็เป็นวงเวียนตลาดวงเวียนใหญ่ครับ นี่ครับเงียบครับผมบ่คืนเด้อครับเด้อแต่ covid-19 เข้ามานี่ครับ FC ทุก คนก็ออกไปใส่มาใส่อยู่บ้านเฮาอย่าสิว่าบ่มีนะครับพกไปเลยครับ แม็กครับสองอันสามอันก็พกไปเลยครับ เงียบครับเงียบครับเงียบอีหลีหรอครับคุณละครับรถไฟเปิดได้คุณละครับ นี่ครับผมทายให้ FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ ห่วงสุขภาพเจ้าของนำเด้อครับเด้อออกไปใส่มาใส่เอาแม็กไปนำหลายๆเลยครับ จักสองอันสามอันครับ ป้องกันดีก็ ติดครับผม ห่วงสุขภาพในเด้อครับเด้อคนมัญจาเป็นห่วง FC ทุกคนครับผม นี่ครับเงียบครับทั้งสองทางแล้วครับผม นี่ครับปกติคนหลายนะครับรถไฟเส้นนี้ครับผม ส่วนมากคนแถวนี้จะขี่รถไฟนี่แหละครับ วงเวียนใหญ่มหาชัยนี่ครับ ขนาดผมใส่สองสั้นก็ยังบ่กล้าเข้าไปอยู่ในเด้อครับเด้อในตลาดเด้อครับ FC ครับผม มันเป็นยังไงบุครับมันเป็นบงเวงยังไงบุครับผมก็เลยบ่กล้าถ่ายครับผม เดี๋ยวผมจะ ถ่ายพระเจ้าตากสินให้เบิ่งอีกนะครับเด้อ นี่ครับใส่สองสั้นยังสี่ก็ได้ครับ บ่เป็นหยังหรอกครับแต่ว่าผมเป็นยังไงบุครับมันวังเวง ว้าเหว <laughs> ผมเลยบ่กล้าเข้าไปใต้ ครับผมทั้งอากาศก็บ่ค่อยดีน้ำครับมื้อนี้ครับ อากาศคือฝนสิตกครับอยู่วงเวียนใหญ่ อากาศมันบ่ดีเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ผมนะเด้อครับเด้อมีคลิปยังดีๆสิได้เตือนพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทุกคลิปทุกคลิปทุกมือทุกมือทุกมือครับผมคลิปของผมออก คลิปใดว่าดีก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะเด้อครับเด้ออย่าลืมครับคนมัญจาครับผมพิมพ์เลยครับของ YouTube เด้อครับเด้ออย่าลืมครับอย่าลืมครับ นี่แหละครับบรรยากาศตลาดวงเวียนใหญ่ครับผม ผมถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รับนี่แหละครับแต่ว่าเขาข้างในเขาว่าให้เขาครับผม เขาปิดไว้ครับผม ผมก็บ่กล้าเขาคือกันล่ะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายวงเวียนใหญ่แค่เนาะครับเนาะ FC เห็นบ่ครับนี่แหละครับคือพระเจ้าตากสินครับผม ไหว้ไปก็ได้ครับผม สักการะเพิ่นนำก็ได้ครับผม อยู่ในคลิปก็ไหว้เพิ่นได้เด้อครับเด้อรับแต่ว่าใจเฮาส่งถึงครับผมนี่ครับเห็นบ่ครับผมสิให้เบิ่งนี่ครับผม เพราะว่ามัน อากาศสิบ่ดีปานใดเด้อครับเด้อ FC เห็นบ่ครับ นี่แหละครับอยู่ในกรุงเทพครับผมอยู่วงเวียนใหญ่นะครับเดี๋ยวนี้วงเวียนใหญ่นะครับอันนี้พระเจ้าตากสินมหาราชครับผม นี่แหละครับ คนก่อตั้งเมืองไทยอีหลีอีหลอครับผม อันใดผมเว้าผิดอันใดผมเว้าบ่ม่วนอันใดผมเว้าบ่ถูกหู FC ทุกคนเด้อครับเด้อผมก็ขอโทษขออภัย FC เด้อครับเด้อผมพามาเบิ่งสุหม่องสุวรรณครับผมเห็นบ่ครับเห็นหน้าคนมัญจาบ่ครับนี่ครับผมใส่แม็กสองสั้นเด้อครับเด้อ <laughs> แต่ว่าผมมีแม็กหลายก็หันครับนี่อยู่ข้างหลังนี่ครับ ป้องกันนะครับป้องกันนะครับผม นี่ครับผมให้เบิ่งบรรยากาศภายในเด้อครับเด้อ นี่ครับ แม็กผมเตรียมพร้อมครับผมเห็นบ่ครับ เตรียมพร้อมไว้เลยครับผม เพื่อขาดเพื่อเหลือจังใดครับช่วงนี้ครับผม ซื้อไว้ก็บ่เสียหายดอกครับ เพราะว่าเฮาก็ใส่ได้ครับซื้อได้ก็บ่เสียหายครับเวลาเฮา ใส่แล้วจังซี่เฮาเอาถิ่มก็เก็บใส่ขยะครับใส่ถุงใส่นี่มัดดีๆนะครับเด้อ FC ครับผม ขันย่างดีก็ มี ซุ่มหลายก็หนีบ่ได้เด้อครับเด้อภาพผมย่านภาพมันแตกครับผม เอาเลยครับ อยู่ในโขงเดียวกันเด้อครับ มองผมไปท้ายหันก็คือ มหาชัยครับโทษครับผม รถไฟไปมหาชัยครับอันที่เพิ่นปิดครับผม แล้วก็ ข้างหลังผมนี่ครับอันที่ผมบอกอยู่นี่มันคือเป็นตลาด วงเวียนใหญ่เด้อครับเด้อ แล้วก็เพิ่นก็บ่ให้คนเข้าไปครับเพิ่นก็ บ่อยากให้คนเข้าไปครับผมก็เลยบ่เข้าไป ถึงมันก็ว่าเวคือว่าแหละครับคนก็บ่มีดอกครับผม ผมก็บ่กล้าเข้าไปวาดว่าแหละครับบ่จากใจจริงเลยครับผม ผมก็เลยมาถ่ายเรื่อยๆให้ FC เบิ่งครับผม นี่เที่ยที่สองผมเนาะครับเนาะเที่ยแรกนี่ผมเพิ่นบ่ให้เข้าเลยครับมีมื้อนี้เพิ่นจัดงานผมก็เลยได้เข้ามาครับผม เพิ่น ผมได้เข้ามาย้อนเพิ่นจัดงานนี่ครับผมเห็นบ่ครับเพิ่นจัด เพิ่นมางเต็นท์ลงแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับ เพิ่นจัดงานมื้อวานนี่ว่าซั่นว่า เพิ่นจัดงานมื้อวานนี่แหมครับ FC ครับนี่ล่ะ คนมัญจากะ โอ้ยสะอ่อนสะพักนี่แหละครับนี่เห็นบ่ครับนี่ เพิ่นเอา มาประดับครับผม นี่คันมันแก่เพิ่นก็กินได้นะครับเอาไปกินได้นะครับเด้อเพิ่นบ่ได้ใส่สารนี่หยังครับผมเนี่ย บ้านเฮาเอื้อน กะหล่ำเนาะครับเนาะกะหล่ำห่อเนาะ นี่ครับ โอ้ยผมสะอ่อน นะ นี่ครับ อยู่บ้านเฮา ปลูกไว้หน้าบ้านก็เป็น แนวประดับประดาก็ได้ครับปลูกใส่กระถางครับเพิ่นปลูกใส่กระถางดำเด้อครับเด้อบ่ใส่กระถางดำก็ใส่ถุงยางสีดำๆแม่ครับผม นี่แหละครับคนมัญจาสะอ่อนสะอ่อนพักจังซี่ครับผม นี่ ดอกไม้ก็มี อยู่บริเวณนี้ครับผม คนมัญจาสะอ่อนอีหลีครับผม อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ไปปลูกครับผม นี่ครับผม อยู่รอบๆบริเวณ ครับงามเนาะครับเนาะ นี่ครับ ภาพบรรยายนะครับเด้อนี่คือพระเจ้าตากสินครับผม รูปพระเจ้าตากสินครับรูปปั้นครับผม นี่แหละครับผม ที่ก่อกำเนิดประเทศไทยได้ครับผู้ไปตีประเทศไทยให้ลูกให้หลานได้อยู่เท่าซื้อมือนี่ได้ครับผม นี่แหละครับ นี่แหละครับให้ภาพบรรยายนะครับเด้อ เห็นบ่ครับผม เห็นบ่ครับ ครับ ซุ่มหลายก็หนีบ่ได้เด้อครับเด้อภาพผมย่านภาพมันแตกครับผม เอาเลยครับ อยู่ในโขงเดียวกันเด้อครับ มองผมไปท้ายหันก็คือ มหาชัยครับโอ้โทษครับผม รถไฟไปมหาชัยครับอันที่เพิ่นปิดครับผม แล้วก็ ข้างหลังผมนี่ครับอันที่ผมบอกอยู่นี่มันคือเป็นตลาด วงเวียนใหญ่เด้อครับเด้อ แล้วก็เพิ่นก็บ่ให้คนเข้าไปครับเพิ่นก็ บ่อยากให้คนเข้าไปครับผมก็เลยบ่เข้าไป ซึ่งมันก็ว่าเวคือว่าแหละครับคนก็บ่มีดอกครับผม ผมก็บ่กล้าเข้าไปวาดว่าแหละครับบ่จากใจจริงเลยครับผม ผมก็เลยมาถ่ายเรื่อยๆให้ FC เบิ่งครับผม นี่เที่ยที่สองผมเนาะครับเนาะเที่ยแรกนี่ผมเพิ่นบ่ให้เข้าเลยครับมีมื้อนี้เพิ่นจัดงานผมก็เลยได้เข้ามาครับผม ผมได้เข้ามาย้อนเพิ่นจัดงานนี่ครับผมเห็นบ่ครับเพิ่นจัด เพิ่นม้างเต็นท์ลงแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับ เพิ่นจัดงานมื้อวานนี่ว่าซั่นว่า เพิ่นจัดงานมื้อวานนี่แหมครับ FC ครับนี่ล่ะ คนมัญจากะ โอ้ยสะออนสะพักนี่แหละครับนี่เห็นบ่ครับนี่ เพิ่นเอามาประดับครับผม นี่คันมันแก่เพิ่นก็กินได้นะครับเอาไปกินได้นะครับเด้อเพิ่นบ่ได้ใส่สารอิหยังครับผมเนี่ย บ้านเฮาเอิ้น กะหล่ำเนาะครับเนาะกะหล่ำห่อเนาะ นี่ครับ โอ้ยผมสะออน นะ นี่ครับ อยู่บ้านเฮา ปลูกไว้หน้าบ้านก็เป็น แนวประดับประดาก็ได้ครับปลูกใส่กระถางครับเพิ่นปลูกใส่กระถางดำเด้อครับเด้อบ่ใส่กระถางดำก็ใส่ถุงยางสีดำๆแหมครับผม นี่แหละครับคนมัญจาสะออนสะออนผักจังซี่ครับผม นี่ ดอกไม้ก็มี อยู่บริเวณนี้ครับผม คนมัญจาสะออนอีหลีครับผม อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ไปปลูกครับผม นี่ครับผม อยู่รอบๆบริเวณ ใน วงเวียนใหญ่ครับผมพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ผู้ตั้งประเทศไทยแหละครับผมผู้ บ่ให้ประเทศอื่นมาแย่งเอาแหละครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่ข้างในเด้อครับเด้อ FC ครับผมถ่าย FC เบิ่งครับผมบรรยากาศภายใน นี่ครับ ผม ครับ ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง FC จะลืมเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้คนมัญจาครับซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้คนมัญจาในเด้อครับผมขอปิดคลิปไปส่ำนี้เด้อครับเด้อคำใดที่ผมบอกบ่ถือใจ FC ทุกคนเด้อครับเด้อผมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมสิฟ้าวไปตัดคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งครับผมเตรียมตัวถ่าเบิ่งเลยครับขอบ